สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้อง วันนี้ก็อัปเดต การทำงานนิดนึงนะครับ ลง YouTube ให้พี่น้องที่ติดตาม ก็ได้ดูกันนิดหน่อยนะครับสำหรับการทำงานนานๆไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ตัวเชื่อมหัวนะครับ ตอนนี้ เร่งทำหัวนะครับ ทั้งงาน หัวส้าวแล้วก็ทั้งเพนียดแล้วก็วันนี้เตรียมส่งส้าวอยู่หลายเจ้านะครับ สามสี่เจ้าที่สั่งเข้ามานะครับ เมื่อคืนตีสองนะครับ ที่โคราชโอนเข้ามาโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ ถ้าเข้ามาแต่พอดีเป็นช่วงที่ กำลังทำเพนียดอยู่ก็ยังไม่ได้นอนนะครับ ก็เลยได้คุยกันละเอียดนิดหน่อยแล้วก็โอเค โอนตังมาเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้จะส่งให้นะครับ แล้วก็มีของ อ่าคุณพ่อทาง ตำบลคำแคนมัญจาคีรีนะครับ โอนเข้ามาเมื่อเช้าเดี๋ยวจัดการให้นะครับ แล้วก็หัวหัวนะครับ พอดีมี มี หลายท่านครับก็ ชอบคนละแบบนะครับ บางคนก็อยากจะได้เป็นแบบที่เป็นสลักนะครับ ก็คือรุ่นนี้ แต่บางท่านก็อยากจะได้เป็น นี่นะครับ เป็นหัวแป้นน็อตนะครับ ก็เลยต้องไล่จัดการให้นะครับ ก็ยังลุยกันต่อไปครับ หลายท่านอาจจะ ได้ไปเที่ยวได้ไปสนุกนะครับ แต่ เราก็ยังสถานะเดิมครับคือเร่งงานให้กับลูกค้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ฟังเพลงค่า เวลาไปด้วยนะครับเพลินๆ ทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่ตัดเหล็กนะครับ ทั้งงาน ทั้งงานไม้งานเพนียดนะครับ แล้วก็งานเหล็ก ทำเองทั้งหมดนะครับ นี่แหละนะครับ หลายท่านก็ทักเข้ามาถึงว่า ทำไมช้านะครับ ผลที่ช้าก็ ทำทุกอย่างเลยครับทำเองทำคนเดียวด้วยนะครับ ทำคนเดียวนะครับ ก็ ลุยไป นะครับ พอเสร็จจากนี้พ่นสีเก็บสีเสร็จก็จะเมื่อเช้าเนี่ยขึ้น ปกเพนียดไว้นะครับ ทำสีแล้วก็ตากแดดไว้แล้วก็เลยมาทำเหล็กต่อครับ ทำงานเหล็กเสร็จก็คงจะต้อง ทำสีนะครับ หลังจากทำสีเสร็จก็จะ ได้มาลุยงาน เพนียดต่อนะครับ ก็ พยายามใช้เวลาสลับกันแล้วก็ ไม่ให้มีช่องว่างนะครับ พยายามให้ ได้ประโยชน์เยอะที่สุดนะครับ แสบนะครับ แสบหน้า แต่ก็ไม่ชินกับที่จะต้องใส่ ใส่หมวกนะครับ สำหรับใครที่เป็นช่างก็อาจจะ จะไม่ยากนะครับ เอ่อ ไม่ใช่ช่างไหนก็ทำยากหน่อยนิดนึง ที่ยากนี่ก็คือ ตัวตัวตะขอนี้นะครับ ตัวตะขอนี้เป็นเป็นลวด ก็เลยใช้ไฟแรงไม่ได้ นั่นคือปัญหานะครับ ก็เลยต้องใช้ไฟเบา พอไฟเบาแล้วมือเราไม่ นั่นก่อน อ่า ไม่นิ่งพอ หรือว่าไม่เบาพอบางทีก็อาจจะมีติดอย่างนี้นะฮะ แต่บางทีก็ ถ้าไปได้ก็ไปได้เลยนะครับ ก็พยายามฮะ ทำให้ได้ ถ้าทำก็จะทำเป็นล็อตอย่างนี้นะ ตอนนี้คือคือไม่พอนะครับ หลายท่านก็ บางคนสั่งเฉพาะหัวเข้ามาก็มีนะครับ บางท่านก็พร้อมหัวนะครับ สำหรับท่านที่สั่ง สิบสอง เมตรไว้นะครับ สิบสอง เมตรนะครับ ก็รอ รอขนส่งเข้าช่วง อ่า หลังวันหยุดนี่แหละนะครับ น่าจะ มีคำตอบให้ว่าจะได้รับของ วันไหนนะครับ อดใจรอนิดนึงนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือ ตัวสิบเมตรนี่ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ใครที่ จะสั่งก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ เมื่อสักครู่ก็มี ท่านหนึ่งกำลังคุยกันอยู่นะครับ รอโอนมาถ้าโอนทันวันนี้ก่อนสี่โมงเย็นก็ จะทันส่งภายในวันนะครับ เรื่องของหวานครับงานเชื่อม ถ้าใครทำเป็นก็ทำไว้ใช้เองก็ได้นะครับ แต่ถ้าทำไม่เป็นหรือว่าอุปกรณ์ไม่พอก็ สั่งเอาครับ ไม่กี่บาทครับ ส่งทั่วไทย อาจจะดูเหมือนบางคนก็ดูเหมือนทำง่าย แต่บางคนก็ พอทำเอาจริงๆก็ยากครับ แต่ถ้าเป็นช่างอยู่แล้วง่ายครับ ง่าย แต่เราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องเอา อะไรกับอะไรมา ใช้ร่วมกัน ใช้เหล็ก ใช้น็อตเบอร์อะไร ใช้ แท่นแบบไหนนะครับ ก็ต้อง ศึกษาแล้วก็ดัดแปลงไปด้วยนะ ก่อนที่จะได้มาเป็นแบบนี้ก็ ลองผิดลองถูกมาอยู่หลายหลายรุ่นหลายแบบเหมือนกันนะครับ จริงๆจริงๆวันนี้เห็นในกลุ่มของ คนรักนกเขาขอนแก่นนะครับเห็น แอดมินชวนกันไปออกทริปนะครับแถวแถว นนท่อนครับเออน่าสนุกอยู่นะครับมีรางวัลให้ด้วยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะ แต่ว่าก็ยังติดงานอยู่ก็เลย ไม่สามารถที่จะไปได้ครับถ้าทิ้งงานไปก็ เสียเวลาทิ้งไปวันหนึ่งเฉยๆนะครับ ยังไงขอเคลียร์งานส่ง ของให้พี่น้องส่งพะเนียดให้กับ ท่านที่สั่งเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็จะว่ากันในเรื่องต่อนกนะครับ ตอนนี้คิวพะเนียดยังยังต้องรออยู่นะครับ ยังไม่เสร็จ ยังไม่ยังไม่ ได้ยังไม่ครบนะครับยังมีหลายท่านที่ยังค้างกันอยู่นะครับ แต่ว่า รับประกันได้นะครับ ได้ทุกท่านแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง แต่อาจจะช้าหน่อยนะครับนิดนึง เดี๋ยวนี้ก็ทำสีเจาะรูทำสีครับ ได้ไปเท่าไหร่นะครับทำเมื่อสักครู่ หนึ่งสองสามได้รุ่น วี สอง ไปเจ็ดเจ็ดหัวนะครับ รุ่น วี สอง แบบสลักนะครับเจ็ดหัว แล้วก็ วี สาม แบบน็อตหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามได้เจ็ดเหมือนกันครับสิบสี่ สิบสี่หัวนะครับโอเค เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าต้องลุยงาน อ่าพะเนียดต่อเดี๋ยวไปดู ขึ้นไม้พะเนียดหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวฝากให้พี่น้องได้ดูกัน ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ